ROG Astral ของแบรนด์ ASUS เนี่ยเป็นการ์ดจอที่ผมจับมาแล้วรู้สึกว่าน่าประทับใจที่สุดตัวหนึ่งเลยนะครับแบบที่สุดที่เคยใช้มาเลยนะเพราะอะไรนะครับเพราะว่ามันสุดทุกทางจริงนะครับตอนนี้ผมคืนของไปแล้วนะครับแต่ตอนที่ผมใช้เนี่ยผมจำได้เลยว่ามีฟีเจอร์อะไรต่างๆมาเยอะแยะมีเซ็นเซอร์อย่างเช่น Power Detector Plus เข้ามานะครับตรงนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการ make sure นะครับว่าทุก pin ในช่อง 12 โวลต์ High Power หรือว่า 12 V2 X6 เนี่ยมันมีการจ่ายไฟอย่างสม่ำเสมอนะครับประมาณว่าถ้ามันมีช่องไหนที่จ่ายแบบเยอะกว่าชาวบ้านเขาเนี่ยมันก็จะมีการแจ้งเตือนเข้ามานะครับว่าเฮ้ยตอนนี้การ์ดมันแบบอาจจะมีสาย pin ที่เสียบไม่ถูกต้องนะไปลอง reseating ใหม่อะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบว่าป้องกันการละลายนะครับก็เป็นฟีเจอร์ที่ผมแบบคิดไม่ถึงว่าทุกวันนี้การ์ดจอต้องมาขนาดนี้แล้วเหรอแล้วต่อมานะครับก็มีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Thermal Map นะครับประมาณว่าตัวการ์ดเนี่ยมันมีเซ็นเซอร์อยู่หลายๆจุดนะครับบริเวณตัว GPU ภาคจ่ายไฟรอบๆชิปแรมอะไรต่างๆเนี่ยมีมาเยอะกว่าการ์ดจอปกตินะครับเพื่อที่จะสามารถไป control ปัญหาเรื่องความร้อนผิดปกติของตัวการ์ดได้นะครับต่อมานะฮะล่าสุดนี้มีคนไปเจอนะครับว่า ASUS เนี่ยมีการอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ให้กับการ์ดจอ ROG Astral นะครับอันนี้ผมไม่รู้นะว่าจริงแท้เป็นยังไงเพราะว่าการ์ดจอเนี่ยไม่อยู่กับผมแล้วแต่ผมก็อยากได้มาลองเหมือนกันนะถ้า ASUS ฟังอยู่ก็ส่งมาให้ผมหน่อยผมอยากเล่นมากฟีเจอร์นี้นะครับอันนี้เขาเรียกว่า Equipment Installation Check นะครับแปลว่าอะไรก็แปลว่า ตรวจสอบการติดตั้งอุปกรณ์นั่นแหละฮะคือไอ้อันนี้ฮะมันจะมาในซอฟต์แวร์ของ GPU Tweak นะครับในนั้นจะมี Pop up เด้งขึ้นมาและเตือนนะครับถ้าสมมุติว่า การ์ดจอคุณเอียงงงไหมฮะการ์ดจอคุณเนี่ยมันปกติมันก็ตรงๆใช่ไหมแต่ว่าถ้าสมมติว่า มันเป็นอย่างเงี้ยมันห้อยเพราะว่ารับน้ำหนักได้ไม่ดีไม่มีตัวค้ำอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำการเตือนขึ้นมาด้วยนะครับเพราะว่าไอ้การ์ดจอตัวนี้จะว่าไปแล้วมันมีน้ำหนัก 3 กิโลกรัมนะครับในรุ่นที่มันเป็นแบบระบายความร้อนด้วยลมนะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับไอ้3กิโลกรัมเนี่ยถ้าคุณไม่ค้ำผมบอกเลยว่าไม่ไหวนะครับไม่ไหวเลยนะครับเพราะว่าจุดรับน้ำหนักเนี่ยมันจะมีแค่บริเวณด้านหลังของไอ้ตัวสล็อตที่ยึดกับเคสกับ PCI เท่านั้นแม้ว่าเมนบอร์ดสมัยใหม่เนี่ยยิ่งตัวที่คนใช้คู่กับ ROG Astral แล้วเนี่ยฮะก็แน่นอนต้องเป็นรุ่นที่ High End ต้องมีการ reinforce slot PCI มาให้มันแข็งแรงให้มันรับน้ำหนักได้มากขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็ช่วยแข็งแรงแค่บริเวณฝั่งเมนบอร์ดนะครับไอตัว PCB แล้วก็ไอตัว sink ที่ยื่นออกมาที่เหลือที่มันเลยกว่าตัว PCI ไปเนี่ยยังไงนะครับก็ไม่มีแรงรับน้ำหนักจำเป็นต้องใช้ไอตัวที่มีที่ค้ำนั่นเองนะครับเสร็จแล้วเซนเซอร์ตัวนี้มันทำหน้าที่ยังไงนะฮะ Gyro นะครับงงไอ้การ์ดจอเดี๋ยวนี้งงเลยนะมี gyro sensor มาในการ์ดจอด้วยนะครับ ROG เนี่ยให้มาแบบสุดจริงๆนะครับอันนี้มีจากทางสื่อ Unico Hardware นะครับเขาไปตรวจสอบมานะครับแล้วเขาเจอในนั้นเนี่ยมันมีเซ็นเซอร์ที่ของ Bosch Sensortec BMI 323 IMU นะครับ อันนี้จะเป็นตัว IMU แบบว่า general purpose หรือว่าการใช้งานกว้างๆนะครับ ในนี้จะมีการตรวจสอบ acceleration และก็ angular rate หรือว่า gyroscopic sensor เข้ามานั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะทำการตรวจสอบด้วยนะครับว่าตัวการ์ดจอเนี่ยมีการติดตั้งอย่างถูกต้องหรือเปล่า ถ้าสมมุติว่ามันมีอาการเอียงอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเตือนนะครับว่าเอ๊ะการ์ดจอคุณเนี่ยตอนเนี้ยมันเอียงอยู่กี่องศา ซึ่งผู้ใช้ก็สามารถตั้งค่าได้เช่นเดียวกันนะครับว่าถ้าสมมติว่ามันเอียงเกิน 0.2 องศาเนี่ยก็จะเตือนนะครับให้เราไปหาที่ค้ำหรือว่าปรับตำแหน่งตัวที่ค้ำให้มันอยู่แบบตรงที่สุดนะครับจำเป็นไหมผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าโอ้โหผมแบบอ่านแล้วตกใจอะคือ ASUS นี่แบบเดี๋ยวนี้ใส่มาขนาดนี้เลยเหรอการ์ดจอจำเป็นต้องมี gyro sensor แล้วเหรอ แต่จะว่าไปแล้วนะครับ ผมว่ามันก็ เป็นอะไรที่เข้าใจได้นะ เพราะว่าการที่การ์ดจอเนี่ยมันยาวมากๆ และถ้ามันห้อยมากๆเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาได้นะครับ อย่างช่วงหลาย gen ที่ผ่านมาเนี่ยตอนที่เป็นแบบGTX 1080 Ti RTX 2080 เลยทั้งหลายนะครับ ตอนนั้นน่ะ มันก็อาจจะไม่ได้ awareness ในเรื่องของที่ค้ำการ์ดจอมากเท่ายุคนี้นะครับ การ์ดมันก็หนักอาจจะไม่หนักเท่ายุคนี้นะครับ สมัยก่อนเนี่ยมันก็หนักแล้วคนยังไม่ได้คิดว่ามันจำเป็นต้องใช้ที่ค้ำนะครับ พอผ่านไปสักหลาย ๆ ปีเนี่ยพวกร้านคอมที่เป็นแบบ YouTube Channel ดัง ๆ ที่เขาแบบ modify การ์ดซ่อมการ์ดทั้งหลายเนี่ยเขาออกมาบอกนะครับว่าไอ้พวกการ์ดรุ่นเก่าๆโดยเฉพาะรหัส 80 ที่ใช้ sink ใหญ่ ๆ โดยที่ไม่มีที่ค้ำให้มาด้วยเนี่ยมันมีปัญหานะครับ มันมีปัญหาตรงบริเวณที่ไอ้สล็อตเนี่ยมันเริ่มบิดออกมานะครับ จนพอใช้งานไปนานๆเนี่ยมันมีความร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ บัตรกรีหลุดนะครับ ไอ้พวกชิป IC ต่างๆ บริเวณที่เจอจุดบิดเนี่ยมันมีการหลุดออกมานะครับ ฟีเจอร์นี้ถึงแม้ผมดูแล้วจะเป็นกิมมิคนะครับ แต่ว่าเออว่ะ ทาง ASUS เขาคิดว่ามันใช้งานได้จริงนะครับ ประมาณว่าถ้าคุณมีงบประมาณสูงระดับแบบว่าจ่ายให้ ROG Astral ที่มันแพงกว่าชาวบ้านเขาเยอะมากๆได้เนี่ยไอ้ฟีเจอร์แบบว่า quality of life เล็กๆ น้อยๆ อย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่แบบทำให้เราสบายใจได้มากขึ้นนะครับ ว่าเราใช้ไปแล้ว 3 ปีเนี่ยมันจะไม่เกิดปัญหาหัวละลายเพราะอะไรเพราะว่ามีเซ็นเซอร์ที่หัวอยู่นะครับ ถ้าตัวไหนจ่ายไฟปกติก็เตือนเลย หรือว่าไม่ต้องกลัวไอ้พวกงานบัตรกรีล่อนจากการบิดงอของตัว PCB เพราะว่ามีแม้กระทั่ง Gyro Sensor นะครับ ส่วนถ้าใครสงสัยนะครับว่าการ์ดจอ ROG Astral เนี่ยมันแพงเพราะอะไร ก็นี่แหละครับ นี่คือเหตุผล มันเป็นรุ่นเดียวนะครับที่ได้ฟีเจอร์นี้มาด้วย เพราะว่าการ์ดรุ่นเก่าๆรุ่นท็อปอย่างเช่นไอ้พวกแบบ ROG Strix หรือว่า ROG Matrix เนี่ยก็ไม่ได้มานะครับ ถ้าคุณอยากได้เนี่ยคุณต้องจ่ายเงินซื้อ Astral เท่านั้นครับ